สุดสะเทือนเอเชีย ตู้เย็นคือนักวอลเลย์บอลหญิงเก่งอันดับ2ของเอเชียในตำแหน่งบีหลังเป็นรองเพียงกงเซียหยูขณะที่อันดับโลกเหงียนทิบิสเตียนก็ดีกรีไม่ธรรมดาคะแนนไล่ตามไทนาราซานโตสของบราซิลเพียง 14.50 คะแนนสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งกับสาระดีกีฬาดังข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิงวาไรตี้ครับใน EP นี้ครับมีประเด็นที่เป็นข่าวมาฝากท่านผู้ชมเกี่ยวกับทางด้านเหงียนทิบิสเตียนหรือที่เราท่านๆครับรู้จักกันในนามตู้เย็นจอมตบหนักชาวเวียดนามซึ่งแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับรู้จักแกเป็นอย่างดี และปัจจุบันนี้นะครับแกไม่ธรรมดาแล้วนะครับเมื่อเว็บไซต์จัดอันดับนักกีฬาวอลเลย์บอลอย่างวอลเลย์บ็อกนะครับได้จัดอันดับนักกีฬาซึ่งปรากฏว่าเหงียนทิบิสเตียนนะครับมีรายชื่อติดกับเขาไปด้วยโดยเว็บไซต์วอลเลย์บอลบ็อกเว็บไซต์ที่จัดอันดับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงที่เก่งที่สุดในปี 2024 อันดับนะครับจะอิงตามตำแหน่งของผู้เล่นในทัวร์นาเมนต์ที่เล่นในปี 2024 และรางวัลส่วนบุคคลที่ผู้เล่นได้รับในปี 2024 ครับอัปเดตล่าสุดเมื่อ 23 ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่ตู้เย็นนะครับติดอันดับ 14 ของโลกในตำแหน่ง OP หรือตัวตีตรงข้ามมีคะแนน 215.50 คะแนนเลยทีเดียวซึ่งตำแหน่งนี้นะครับเมื่อดูตามคะแนนที่เว็บไซต์เขาจัดอันดับแล้ว พี่ตู้เย็นของเรานะครับในทวีปเอเชียแกเป็นรองเพียงกงเซียงหยูจากจีนเท่านั้นนะครับที่มี 220.50 คะแนน ส่วนอันดับที่รองกว่าพี่ตู้เย็นในเอเชียของเรานะครับจะมีอย่าง ถ้าเรียงตามลำดับนะครับอันดับ 3 เป็นของยูกิโกะวาดะนะครับจากญี่ปุ่น 137 คะแนนอันดับ 4 ครับยี่ซินเจิ้งจากจีนครับ 110.25 คะแนนก็ถือว่าดีกรีพี่ตู้เย็นของเราสุดยอดครับจนสื่อเวียดนามอย่างวองเจียนเวียดนามลงสกู๊ปข่าวว่าด้วยผลงานที่น่าประทับใจตลอดตั้งแต่ต้นปี 2024 จนถึงปัจจุบันบิสเตียนได้รับเกียรติติดอยู่ในรายชื่อผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2024 ตามอันดับล่าสุดของเว็บไซต์ยอดนิยมวอลเลย์บอลบ็อก ล่าสุดซีวีลีก 2024 บิสเตียนพิสูจน์ชั้นของเขาแล้วด้วยการทำคะแนน 82 คะแนนในเลขที่ 1 และ 58 คะแนนในเลขที่ 2 ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จที่เคลื่อนไหวในประวัติศาสตร์ของวอลเลย์บอลเวียดนามเพราะนักกีฬาวอลเลย์บอลเวียดนามที่ขึ้นท็อปของโลกเป็นสิ่งที่เหนือจินตนาการของผู้เชี่ยวชาญและแฟนๆท่านผู้ชมครับหลังจากที่ข่าวนี้นะครับได้มีการเผยแพร่ออกไปก็ได้มีแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนามมาแสดงความยินดีและชื่นชมความสามารถของบิสเตียนอย่างเป็นจำนวนมากและมีการแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเขาแสดงความคิดเห็นอะไรกันบ้าง EP นี้ครับทีมงานของเราจะได้รวบรวมคอมเมนต์ต่างๆมานำเสนอให้กับท่านได้ฟังก่อนที่จะรับฟังครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอย่างคอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านนี้ครับเขาบอกว่าบิสเตียนทำให้หน้าวอลเลย์บอลของเวียดนามสดใส แฟนวอลเลย์บอลในประเทศของฉันรักและสนับสนุนคุณเสมอเพราะคุณคือปัจจัยที่ขาดไม่ได้ในทีมวอลเลย์บอลของชาติเวลานี้ และเป็นมือตบที่น่าเกรงขาม คอมเมนต์ของท่านต่อมาครับกับไม่อยากจะเชื่อ โดยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงเหรอ ผู้เล่นชาวยุโรปและอเมริกาใต้ต่อสู้กันหนักกว่ามาก ชาวเวียดนามท่านต่อไปครับ เขาได้ชื่นชมตู้เย็นว่าบิสเตียนสามารถเดินทางไปแข่งขันในต่างประเทศได้ กับความคิดเห็นของคนเวียดนามท่านต่อไปครับ จำเป็นต้องฝึกฝนจิตใจและทักษะการจัดการB1เมื่อมีการแข่งขันตู้เย็นจะก้าวต่อไปอย่างแน่นอน คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ เขากล่าวว่ายังคงประทับใจบิสเตียนกับภาพลักษณ์ของหญิงสาวหน้าเรียวหุ่นเพียวผมมัดสูง ในวัยเริ่มที่เข้ามาเล่นในตำแหน่งนี้ มาต่อกันที่มุมมองท่านต่อมานะครับ เขาได้กล่าวว่าเยี่ยมมากหวังว่าคุณจะมีโอกาสดีๆมากมาย และบินไปให้ไกล ไปเล่นต่างประเทศอย่างโฟที คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชาวเวียดนามท่านนี้บอกว่า ขอแสดงความยินดีกับคุณบิสเตียน มันคุ้มค่ามาก เมื่อคุณเอาชนะตัวเองได้ มีความสุขและสบายใจในการแสดงออกอยู่เสมอ ชื่นชมและรักคุณ ความคิดเห็นลำดับต่อไปครับบิสเตียน วิเศษมากที่รัก คุณมีค่าและเป็นความภาคภูมิใจของประเทศเรา ฉันหวังว่าคุณจะเชื่อมั่นในตัวเองและเปล่งประกายสดใสเสมอ คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับ ยินดีด้วยบิสเตียน คุณคือดาวที่ส่องแสง คุณคู่ควรกับความพยายามของคุณ ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปอีก ความรู้สึกชาวเวียดนามท่านต่อไปครับ นักกีฬาที่ยังไม่ได้ไปต่างประเทศยังไม่ถึงจุดสูงสุด แต่ระดับของเขาแตกต่าง หากเธอไปต่างประเทศเพื่อฝึกฝนในสภาพแวดล้อมที่ดีเยี่ยม ระดับของเธอจะยิ่งสูงขึ้นไปอีก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ BT สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้อย่างเต็มที่ โดยตั้งตารอคอยที่สโมสรที่จะเรียกร้องให้กับ BT ไปเล่น มุมมองชาวเวียดนามท่านต่อมาครับ วิเศษมาก ดูเหมือนเธอเกิดมาเพื่อเล่นวอลเลย์บอล ขอแสดงความยินดีกับคุณบิสเตียน ความรู้สึกของท่านนี้ครับ กล่าวว่า บิสเตียน ฉันขอแสดงความยินดีด้วย หวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้ จะมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศ ไปยังประเทศวอลเลย์บอลชั้นนำของโลก เช่น ญี่ปุ่น หรือที่ไกลออกไปในยุโรป ความคิดเห็นต่อมาครับ ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เวียดนามมีผู้เล่นเก่งๆแบบนี้ ชื่นชมทุกนัด ตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงตอนนี้ มุมมองลำดับต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่ง BT ขอให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ชาวเวียดนามท่านต่อมาเขากล่าวว่ายินดีด้วยบิสเตียนช่วยเหลือทีมได้ดีมาก การเล่นอย่างกล้าหาญสมควรได้ผลลัพธ์ที่ดี คอมเมนต์ถัดไปครับ ถือเป็นความสำเร็จที่น่าตกใจในประวัติศาสตร์วอลเลย์บอลเวียดนาม เพราะนักวอลเลย์บอลเวียดนามที่ติดท็อป 10 ของโลกนั้นเกินจินตนาการของผู้เชี่ยวชาญ คอมเมนต์สุดท้ายครับ ขอแสดงความยินดีกับบิสเตียน มีเพียงบิสเตียนคนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำได้ ขอแสดงความยินดี ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงและสันติสุขในการก้าวไปข้างหน้า และนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับก็เรียกได้ว่าทุกๆคอมเมนต์นั้นนะครับเขาก็แสดงความยินดี และก็มีความชื่นชมนะครับที่บิสเตียน และนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับก็เรียกได้ว่าทุกๆความคิดเห็นนั้นเขาก็มีความยินดีนะครับกับบิสเตียนและชื่นชมบิสเตียนที่มีรายชื่อติดกับเขาไปด้วยโอกาสแบบนี้นะครับไม่ได้มีบ่อยมากนักหากมองตามลำดับที่วอลเลย์บอลบล็อกจัดอันดับแล้วอันดับ1ครับเปาล่าเอโกนูจากอิตาลีอันดับ2วากัสอันดับ3ฮาร์กจากสวีเดนอันดับ4อันโตโพวาจากอิตาลีอันดับ5บอสโควิชจากเซอร์เบียอันดับ6คาราเกิร์ตจากตุรกีอันดับ7นาซิเมโตจากบราซิลอันดับ8ดรูจากอเมริกาอันดับ9ซินวาจากคิวบาอันดับ10ไทราน่าซานโตสจากบราซิลซึ่งไทราน่าครับมี230คะแนนจอร์แดนทอมสันครับอันดับ11มี 224.35 คะแนนลำดับ12ครับกงเซหยูนะครับมี 220.50 คะแนนลำดับต่อมาครับคาจาโกเบลนา220 คะแนนและบิสเตียนครับเงียนที่บิสเตียนมี215 คะแนน ก็ถือว่าข่าวนี้นะครับถือเป็นข่าวที่สร้างความยินดีให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนามได้มากทีเดียวเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสาระดีกีฬาดังข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิงวาไรตี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ